ภพหรือจากโลกได้ เหมือนตาบอดขโมยควาย หรือพายเรือในหนองฉะนั้น คนตาบอดขโมยควาย คนตาบอดริอ่านเป็นขโมย ก็ไปลักควายเขา จับควายได้แล้วขึ้นขี่หลังตีควายเรื่อยไป ควายก็เดินวนอยู่ในคอกเรื่อยไป แต่ควายจะเดินไปถึงไหนอย่างไรก็หารู้ไม่ ตีควายเรื่อยไปจนสว่าง นึกว่าคงไปได้ไกลแล้ว ที่แท้ควายก็เดินวนเวียนอยู่ในรั้วบ้านนั่นเอง จนเจ้าของควายตื่นขึ้นมาเห็นและร้องถามว่า นั่นจะเอาควายไปไหน จึงรู้สึกว่าตนหลงตีควายเสียแย่ ในที่สุดก็วนเวียนอยู่ในรั้วบ้านนั่นเอง การที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะตาของตัวบอดมองไม่เห็นทาง จึงได้วนอยู่ไม่รู้จักสิ้นสุด ข้อนี้ฉันใด ปุถุชนที่ถูกอวิชชาครอบงำอยู่ก็ฉันนั้น ไม่เห็นอริยสัจสี่ไม่เห็น